มาดูของจริงครับมาดูของจริงวันนี้ บรรยากาศเริ่มค่ำแล้วครับเริ่มโพเพแล้ว แต่ทีมงานเรายังเข้มแข็งครับ บริเวณด้านหลังองค์อนุสาวรีย์สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ครับ ค่ำแค่ไหนดู ดวงตะวันครับดูดวงตะวัน อีกคืบหนึ่งครับ อีกคืบหนึ่ง จะลงดินละนะครับ ใกล้ๆต้นทองกวาวของเราครับ รู้สึกจะสดชื่นแล้วต้นนี้นะครับ เรากำลังทำอะไรครับพี่น้องครับเรากำลังจะ ติดตั้ง ระบบสูบน้ำ พลังแสงอาทิตย์ครับบริเวณข้างสระ หมายเลข8หลังอนุสาวรีย์สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ครับ ขออนุญาตพามาดูมุมกว้างด้านนี้ครับ อันนี้เป็นสระหมายเลข8ที่เรา ปลูกหญ้าบนคันสระนะครับเพื่อ กันพังนะครับกันพัง มาด้านนี้ครับ จะให้ดูแผง โซลาร์เซลล์ที่เราติดตั้งไว้ในตอนนี้ครับเดี๋ยวขออนุญาตซูมนิดนึง จำนวนแผงมีทั้งหมด6แผงครับ6แผงแผงกว้างประมาณ1เมตรยาวประมาณ2เมตรครับ ทำเป็น2แถวนะครับแถวละ3แผงเป็น6แผงครับ อันนี้ขออนุญาตดูภาพมุมกว้างครับ เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งครับท่อครับ ท่อที่เราจะ เอาลงไปครับวันนี้ บ่อบาดาลเรา บ่อบาดาลของเราครับ ขนาด6นิ้วครับ ขนาด6นิ้ว ลงไปกี่ท่อนแล้ว
ประมาณ6ครับ
ลงไปแล้ว6ท่อนนะครับ ตั้งเป้าไว้ที่9ท่อนนะครับ ตั้งเป้าไว้ที่9ท่อนครับ9ท่อนท่อนละ4เมตรครับ ท่อนละ4เมตร9 3 27 9 4 36ครับ
น่าจะพออยู่ อ้วนแล้วไหมพี่
ต้องหมุนแล้วครับต้องหมุนแล้วครับ
มาถ้าพี่เยอะหน่อย นิ่มๆอย่างเงี้ยใช่
หมุนให้แน่นครับหมุนให้แน่นไม่ให้หลุดครับ ต่อด้วยการล็อกครับ จับล็อกครับจับล็อก เอาให้แน่นเอาให้แน่น ปล่อยลงครับปล่อยลงอีกครับปล่อยลงอีก ล็อกไว้ ครับระหว่างที่ทีมงานกำลัง ประกอบระบบสูบน้ำพลังแสงอาทิตย์นะครับ จะพาพี่น้องมา ดูต้นไม้ของเรา ที่เราปลูกไว้ครับอันนี้คือ ทองกวาวครับ ติดแล้วครับต้นนี้ติดแล้วครับ ชัวร์อยู่รอด มาดูต้นที่สองครับ ต้นที่สอง แตกยอดเช่นกันครับชัวร์อยู่รอดแน่นอน ต้นที่สามครับต้นที่สาม อันนี้ใบอาร่าอารามเลยครับสวยงามครับ อันนี้ต้นที่สี่ที่เราสงสัยครับว่าจะรอดไหมนะครับว่าใบมันแห้งๆครับ มาดูตรงนี้ครับ สัญญาณชีพมาแล้วครับสัญญาณชีพมาแล้วน่าจะรอดครับต้นนี้ครับ ครับต้นที่5ก็เช่นเดียวกันครับรอดแล้วครับรอดแล้วครับพี่น้องครับ สำหรับต้นนี้นะครับ สวยงามครับ ต้นที่6ครับต้นที่6ก็น่าจะรอดครับกลุ่มนี้ครับ ใบแตกมาชัดเจนครับ แต่ข้างบน ไม่มั่นใจ นะครับ มาถึงต้นที่7ต้นที่8และต้นที่9ครับ นี่สบายสบายครับรอดแน่นอนครับ รอดแน่นอนครับพี่น้องทั้ง3ต้นครับ ต้นที่9ต้นนี้ครับนายอำเภอปลูกเองครับร่วมกับทีมงาน พี่น้องอสเราครับ เป็นต้นที่ น่าจะรอดครับน่าจะรอด ท่อนสุดท้ายครับท่อนสุดท้าย ตอนนี้เราหย่อนไปที่ความลึก36เมตรครับ9ท่อนครับ ยิงสกรูล็อกยิงสกรูล็อกไว้ด้วยครับ เข้าไหมเข้าไหม
เฮ้ย เป็ดปริ้น จับทรงไม่ถูก
ท่อนสุดท้ายร้อยเชือกนะครับร้อยเชือก ร้อยสายไฟครับ ร้อยเชือกร้อยสายไฟ
ออกเลย เสร็จแล้ว ถูกไหม ทีนี้ม้วนมัดเนี่ย
เริ่มสวยงามแล้วทีนี้เริ่มสวยงามแล้ว
นี่เดี๋ยวเราต่อท่อ
เทคนิคการร้อยเชือก ให้มั่นคงให้แข็งแรงครับ อีกสักครู่นะครับจะได้มีการติดตั้งตู้โหลดนะครับแล้วก็ระบบ สายต่อนะครับวันนี้ต้อง ใช้ไฟทำแล้วครับวันนี้ อากาศเริ่มหมดแสงแล้ว ครับ เดี๋ยววิดีโอนี้จะยาวเกินไปครับ จะขออนุญาตลาพี่น้องเรา ภาพ ดวงอาทิตย์เริ่มตกดินแล้วครับตอนนี้ ขออนุญาตลาพี่น้องด้วยคลิปนี้ ไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่อีกครั้งครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามชมรายการของเราครับขอบคุณครับสำหรับการดำเนินการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์สูบน้ำ จากบ่อบาดาลด้วยพลังแสงอาทิตย์ครับ